สวัสดีครับ พี่ชื่อนายเปรมปิติคนครูเลขที่ 33ม5/10นะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องคณิตศาสตร์ M3 นะครับของครูตะวันครับ ไปดูเลยครับ
การคูณเมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์นะครับ ตัวอย่างที่ 1 จงหาผลคูณของเมทริกซ์ต่อไปนี้ 1a กับ b นะครับคือ a คูณ b ต้องเอา a ตัวนี้นะครับ มาคูณกับ b อันนี้นะครับ เราก็ต้องเขียน 2 ลบ 1 3ครับแล้วก็ 1 0 1แล้วก็ 0 1 5ครับ ต่อไปจะเป็น b นะครับ b คือ 1 2 ลบ 4ครับแล้วก็ 0 2 1แล้วก็ต้องมาดูว่า A กับ B เป็นเมทริกซ์อะไรนะครับ A จะเป็นเมทริกซ์3คูณ3ครับ B จะเป็น3คูณ2ครับแล้วก็ต้องดูแถวที่ใกล้กับใกล้นะครับ อันนี้ใกล้ใกล้คูณใกล้นะครับ ถ้าใกล้คูณใกล้ตรงกันหรือเลขเดียวกันจะคูณได้นะครับ ไกลกับไกลไม่ตรงกันก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องดูแค่ใกล้กับใกล้ ไกลกับไกลจะเป็นตัวบอกว่าคำตอบของเรามีกี่หลักกี่แถวนะครับ เราก็ต้องเอา อันแรกจะต้องเอา 2มาคูณกับ 1ตัวนี้นะครับ เราจะได้เป็น 2คูณกับ 1เราจะได้เป็น2ครับ แล้วก็บวก 1ตัวนี้จะต้องมาคูณกับ2แถวที่2ครับ จะได้เป็น2ครับ อันต่อไปจะเป็น1 0คูณกับลบ4นะครับอันนี้จะได้เป็น0ครับ แถวแรก เราจะได้เป็น4นะครับ แถวที่2เราจะต้องเอา2คูณกับ0นะครับ จะได้เป็น0บวกกับ1คูณกับ2ได้2นะครับ แล้วก็0คูณกับ1ก็ได้0นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็น2นะครับ แถวต่อไปจะต้องเป็นลบ1เอามาคูณกับ1ตัวนี้ครับ ลบ1คูณกับ1จะได้เป็นลบ1นะครับ แล้วก็บวก0คูณกับ2ก็ต้องได้0นะครับ บวกกับ 1ตัวนี้คูณกับลบ4จะได้เป็นลบ4ครับ1บวก0ได้ลบ1บวกกับลบ4จะเป็นลบ5ครับ อันนี้เป็นลบ5ถ้าจะไปต้องเอาลบ1มาคูณกับ0นะครับ ลบ1คูณ0อันนี้ได้0นะครับ0บวกกับ0คูณ2อันนี้ก็ได้0ครับบวกกับ1คูณ1ได้1อันนี้จะได้เป็น1นะครับ ต่อไป แถวที่3จะเป็น3คูณ1จะได้3ครับ3บวกกับ1คูณ2อันนี้ได้2ครับบวกกับ5คูณกับ4ได้เป็นลบ20นะครับ บวกกันจะเป็น3บวก2ได้5ครับ5บวกกับลบ20จะเหลือลบ15ครับอันนี้จะเป็นลบ15แถวสุดท้าย3คูณ0ได้0นะครับแล้วก็1คูณ2อันนี้ได้2ครับบวกกับ5คูณ1จะได้เป็น5ครับ2บวก5จะได้เป็น7นะครับ อันนี้คือคำตอบ A คูณกับ B ครับ จะได้เป็น4ลบ5ลบ15แล้วก็2 1กับ7นะครับ ข้อต่อไปข้อ B ข้อ2 B คูณ A นะครับ B คูณ A จะได้เป็น B จะเป็น1 2ลบ4 0 2 1 A จะได้เป็น2ลบ1 3 1 0 1 0 1 5ครับ จะเป็นเมทริกซ์2เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับขออภัยครับ3คูณ2อันนี้จะเป็น3คูณ3ครับ ใกล้กับใกล้ อันนี้ไม่ตรงกันครับถือว่าคูณกันไม่ได้ครับข้อ2อันนี้คือไม่ต้องทำนะครับ ข้อต่อไปข้อที่3ครับข้อที่3จะ ต้องลองทำดูก่อนนะครับข้อที่3 A คูณ C ครับก็ต้อง A เป็น2ลบ1 3 1 0 1แล้วก็0 1 5ครับ C จะเป็น1 0 0 0 1 0แล้วก็0 0 1ครับ เมทริกซ์3คูณ3เหมือนกันนะครับ แสดงว่าคูณกันได้นะครับ ต่อไปเราจะต้องเอา2คูณกับ1นะครับ2คูณ1จะได้เป็น2ครับ บวกกับ1คูณกับ0ตัวนี้นะครับ1คูณ0จะได้0นะครับ บวกกับ0คูณ0อันนี้ได้0แล้วนะครับ แล้วก็ตั้งคำตอบไว้ตรงนี้ครับ อันแรกจะเป็น2ครับ ข้อที่2คือ1คูณกับ1ได้1นะครับ ขออภัยนะครับ ต้องเอา2ไปคูณกับ0นี่ครับ2คูณ0อันนี้จะได้เป็น0นะครับ ต่อไป1ต้องมาคูณกับ1อันนี้นะครับ จะได้เป็น1นะครับ บวกกับ0คูณ0อันนี้ได้0นะครับ อันนี้จะเป็น1นะครับ ต่อไปจะเป็น0คูณกับอะไรก็ได้0ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องเขียน0ไปเลยนะครับ อันต่อไป จะเป็นลบ1คูณกับ1อันนี้จะได้ลบ1นะครับ บวกกับ0นะครับ เพราะ0คูณอะไรก็ได้0ต่อจะไปเป็น1คูณ0อันนี้ก็ได้0นะครับ เราก็เขียน1ไว้ลบ1ไว้เลยนะครับ ข้อต่อไปจะเป็น ลบ1ต้องเอามาคูณ0ข้างบนครับ ลบ1คูณ0ได้0นะครับ0คูณ0ก็ได้0นะครับ อีกอันนึง1คูณ0ก็ได้เป็น0มานะครับ แล้วก็เขียน0นะครับ ข้อต่อไปจะเป็นลบ1คูณ0แล้วก็0คูณ0 1คูณ1อันนี้ก็จะเป็น0บวก0บวก1นะครับ เราก็จะเขียน1ตอบนี้นะครับ ข้อต่อไป3ต้องมาคูณ1ตรงนี้ครับ3คูณ1จะได้เป็น3ครับ บวกกับ1คูณ0ได้0 5คูณ0ได้0นะครับ ข้อนี้ อันนี้ตอบ3แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น3ไปคูณกับ0นะครับ จะได้0 1คูณ1ได้1ครับ5คูณ0ได้0เราก็ตอบ1เลยนะครับ อันต่อไป อันสุดท้ายนะครับ3คูณ0ได้0ครับ1คูณ0ได้0 5คูณ1ได้5ครับ สุดท้ายเราได้5ครับ อันนี้เป็นคำตอบ A คูณ C ครับ A กับ C ได้คำตอบคืออันนี้นะครับ หน้าต่อไปนะครับ ต่อไปข้อ4นะครับ ข้อ4จะเป็น C คูณกับ A นะครับ C คูณกับ A จะเป็นเมทริกซ์3คูณ3เหมือนกัน อันนี้คูณได้แน่นอนนะครับ เราก็จะเขียน เป็น1 0 0 0 1 0แล้วก็จะเป็น0 0 1นะครับ อันนี้ C ครับ ต่อไปจะเป็น A A คือ2ลบ1 3 1 0 1แล้วก็0 1 5นะครับ อันนี้คูณได้แล้วนะครับ เราก็ต้องทำ1คูณ2นะครับ1คูณ2จะได้2ครับ บวกกับ 0คูณกับลบ1นะครับ จะได้เป็น0นะครับ แล้วก็0อีกตัวคูณกับ3ได้0นะครับ อันแรกจะตอบ2เลยนะครับ ต่อไปจะเป็น1คูณกับ1นะครับ1คูณ1ได้1นะครับ บวกกับ0คูณ0ได้0นะครับ แล้วก็0คูณ1อันนี้ก็ได้0ครับเราจะตอบ1เลยนะครับ ต่อไป1คูณกับ0อันนี้ได้0นะครับ แล้วก็0คูณ1ได้0 0คูณ5อันนี้ก็ได้0ครับ ตอบ0เลยนะครับ ข้อต่อไป จะเป็น0คูณ2อันนี้ได้0นะครับ แล้วก็บวกกับ1คูณลบ1อันนี้ได้ลบ1นะครับ บวกกับ0คูณ3จะได้เป็น0ครับ อันแรกตอบลบ1เลยนะครับ ต่อไป0คูณกับ1ได้0ครับ1คูณ0ได้0 0คูณ1ก็ได้0อันนี้ไม่ต้องคิดนะครับ ตอบ0เลยครับ ต่อไป0คูณ0ได้0 1คูณ1ได้1 0คูณ5ได้0ครับ อันนี้จะต้องตอบ1เลยนะครับ แถวสุดท้าย0คูณ2ได้0ครับ0คูณ1ก็ได้0ครับ1คูณ3ได้3เราตอบ3เลยนะครับ อันต่อไป0คูณ1ได้0 0คูณ0ได้0 1คูณ1ได้1นะครับ เราต้องตอบ1เลยนะครับ เพราะว่ามีตัวเลขเดียว อันสุดท้าย0คูณ0ได้0 0คูณ1ได้0 1คูณ5ได้5ครับเหลืออันสุดท้ายก็คือตอบ5ครับ อันนี้คือคำตอบของ C คูณ A นะครับ C กับ A ตอบนี้นะครับ ข้อต่อไป D คูณกับ A นะครับ D คูณ A อันนี้คูณได้นะครับ เพราะว่า D จะเป็นเมทริกซ์3คูณ3ครับ A ก็3คูณ3ครับ ถือว่าคูณได้นะครับ เราก็ต้องเขียน D คือลบ2 0 0 0 3 0 แล้วก็0 0ลบ1นะครับ A จะเป็น2 1ลบ1แล้วก็3 1 0 1 0 1 5ครับ อันแรกจะได้เป็น2ตรงนี้คูณกับ2ลบ2ขอไปครับลบ2คูณกับ2ตัวนี้จะได้เป็นลบ4นะครับลบ4บวกกับ0คูณ1ได้0ครับอันนี้0คูณ3ก็ได้0ครับ อันแรกเราจะตอบลบ4เลยนะครับ อันต่อไป2ต้องคูณกับ1นะครับ จะได้ลบ2แล้วก็0 2ตัวอันนี้คูณกันจะได้0นะครับ จะเป็นลบ2บวก0บวก0อันที่2จะต้องตอบลบ2นะครับ อันต่อไป 2 ต้องไปคูณ 0 ก็ได้ 0 นะครับ แล้วก็ 0 คูณ 1 ได้ 0 0 คูณ 5 ได้ 0 อันนี้เราตอบ 0 เลยนะครับ อันต่อไป 0 คูณ 2 ได้ 0 นะครับ 3 คูณลบ 1 จะได้เป็นลบ 3 นะครับ บวกกับ 0 คูณ 3 ได้ 0 แถวที่ 2 เราจะได้ลบ 3 เลยนะครับ อันต่อไปจะเป็น 0 คูณ 1 ได้ 0 นะครับ 3 คูณ 0 ได้ 0 0 คูณ 1 ก็ได้ 0 นะครับ แถวนี้เราต้องตอบ 2 เลยนะครับ แถวอันนี้ 0 คูณ 0 ได้ 0 3 คูณ 1 ได้ 3 นะครับ แล้วก็ 0 คูณ 5 ได้ 0 เราต้องตอบ 3 เลยนะครับ แถวสุดท้าย 0 คูณ 2 ได้ 0 นะครับ 0 คูณลบ 1 ก็ได้ 0 ลบ 1 คูณ 3 อันนี้ลบ 3 นะครับ แถวต่อไป 0 คูณ 1 ได้ 0 นะครับ 0 คูณ 0 ก็ได้ 0 ลบ 1 คูณ 1 จะได้ลบ 1 เลยนะครับ แถวสุดท้าย 0 คูณ 0 ได้ 0 0 คูณ 1 ได้ 0 ครับ ลบ 1 คูณกับ 5 จะได้เป็นลบ 5 เลยนะครับ อันนี้เป็นคำตอบของ D คูณกับ A นะครับ ข้อต่อไป A คูณกับ E นะครับ A คูณกับ E จะได้เป็นเมทริกซ์3คูณ3นะครับ แล้วก็ E จะเป็นเมทริกซ์1คูณ3นะครับ ใกล้กับใกล้จะเป็น 3 กับ 1 อันนี้ไม่ตรงกันนะครับ ถือว่าคูณไม่ได้ อันนี้ตัดออกเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นข้อ 10 นะครับ F คูณกับ E นะครับ F จะเป็นเมทริกซ์2คูณ1นะครับ อันนี้จะเป็น2คูณ1คือลบ3กับ5นะครับ คูณกับ E นะครับ E จะเป็นเมทริกซ์1คูณ3ครับ1คูณ3จะเป็น2ลบ3 4จะเป็นแบบนี้ครับ จะได้เป็น อันแรกจะเป็น2คูณ1ครับ E จะเป็น1คูณ3ใกล้กับใกล้คือเหมือนกันถือว่าคูณกันได้นะครับ แล้วก็ไกลกับไกล2คูณ3จะได้เป็น6เราจะได้คำตอบเท่านี้นะครับ แล้วก็อันแรกจะเป็น3ต้องคูณกับ2 3คูณกับลบ3แล้วก็3คูณกับ4นะครับ ขออภัยนะครับคำตอบต้องเขียนแบบแถวจะเป็น2ครับ แล้วก็หลักจะเป็น3ครับ เราต้องเขียนแนวนอนนะครับ จะเป็นลบ3คูณกับ2ลบ3คูณ2ได้ลบ6นะครับ ต้องเขียนตรงนี้ครับ ต่อไปเป็นลบ3คูณกับลบ3จะได้เป็น9เลยนะครับแถวต่อไปจะเป็น 5คูณ2ได้ 10 นะครับ ต่อไป 5คูณลบ3ได้ลบ15นะครับ แล้วก็5คูณ4ได้ 20 ครับ ก็ตอบเลยนะครับ อันนี้ F กับ E นะครับ ต่อไปจะเป็น G กับ E นะครับ G คือ2คูณกับ3ครับ เมทริกซ์2คูณ3 E จะเป็นเมทริกซ์1คูณ3ครับ ถ้าใกล้กับใกล้จะเป็น3กับ1ถือว่าคูณไม่ได้นะครับ อันนี้ตัดออกเลยนะครับ ข้อ 12 b กำลัง2 b ก็คือ3คูณ2ถ้า b กำลัง2จะเป็น3จะตรงกับ2แสดงว่าคูณไม่ได้นะครับ ตัดออกเลยนะครับ หน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไปนะครับ M 3.2 ครับ สมบัติของ transpose ของเมทริกซ์ครับกำหนดให้ A เท่ากับ1ลบ1ลบ1 2 1ลบ2 0ครับ B เท่ากับ3 4 0 1ลบ2 0และ C เท่ากับลบ1 2 0 4 3ลบ1ครับ จงหาข้อ 1 A กำลัง t ครับ A กำลัง t ครับ เราจะได้เป็น1ลบ1 2 1แล้วก็ลบ2กับ0นะครับ ก็คือ จากแนวนอนแบบนี้นะครับ เราจะกลับให้มันเป็นแนวตั้งแบบนี้ครับ คือสลับกันนะครับ คือสมมุติว่า A เป็น2คูณกับ3ครับ ถ้าเป็น A กำลัง t จะกลับกับเป็น3คูณ2นะครับ B กำลัง t ก็เหมือนกันนะครับ ข้อนี้จะจาก b เท่ากับ3 4 0 1ลบ2 0อันนี้จะได้เป็น3 4ตรงนี้นะครับ แล้วก็0 1ลบ2จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็0มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ข้อ 3 c กำลัง t ครับ c กำลัง c จากที่เป็นแนวตั้งนะครับ ก็จะได้เป็นแนวนอนครับ จากเมทริกซ์3คูณ2นะครับ จะได้เป็นเมทริกซ์2คูณ3นะครับ ข้อที่ 4 2a ลบ b กำลัง t นะครับ จะได้เป็น 2a เท่ากับ 2 แล้วก็เมทริกซ์2คูณ3ครับ จะได้เป็น 1 ลบ 1 2 1 แล้วก็ลบ 2 กับ 0 นะครับ อันนี้จะเป็น a นะครับ ต้องคูณ 2 เข้าไปนะครับ เพราะว่า 2 อยู่ข้างหน้า a ครับ จะได้เป็น 2 ลบ 2 4 2 แล้วก็ลบ 4 0 ครับ ต่อไปจะเป็น 2a ลบกับ b นะครับ จะได้เป็น 2 4 ลบ 4 อันนี้เป็นลบ 2 2 0 ลบกับ b คือ 3 4 0 1 ลบ 2 แล้วก็ 0 ครับ จะได้เป็น 2 ลบกับลบ 3 จะได้เป็นลบ 1 ครับ ข้างล่างจะได้เป็นลบ 2 ลบกับ 4 นะครับ จะได้เป็นลบ 6 นะครับ เพราะว่าลบเจอกับลบนะครับ ต่อไปจะเป็น 4 ลบกับ 0 ก็ได้ 4 นะครับ แล้วก็ 2 ลบ 1 ได้ 1 นะครับ อีกจะเป็นข้างบนเป็นลบ 4 ลบกับลบ 2 นะครับ จะเหลือลบ 2 นะครับ เพราะว่าลบ 4 เจอลบเป็นบวกนะครับ บวกไปเจอลบอีกทีก็จะได้ลบนะครับ อีกหนึ่ง 0 ลบ 0 ก็ได้ 0 เลยนะครับ เป็น 2a ลบ b กำลัง t นะครับ จะตอบเป็นลบ 1 แล้วก็ลบ 6 นะครับ อันนี้จะเป็น 4 1 ลบ 2 แล้วก็ 0 นะครับ ถ้าเป็นกำลัง t จากเป็นเมทริกซ์2คูณ3จะต้องกลับมาเป็นเมทริกซ์3คูณ2นะครับ ถูกแล้วครับ